สวัสดีครับ ท่านผู้ชม winnit Channel นะครับ ก็ได้ลงคลิป งาน รถไฟเยอะ พอดี เรามา ปรับแบบ อาร์ บี หนึ่งสาม ใช้เวลาสักสี่สิบนาที หลังกล้อง มีอยู่สองงานนะครับ ก็ อพาร์ตเมนต์นะครับเสร็จละหนึ่งงานตัว แรก ให้ ตำแหน่ง เป็น offset ก่อน เข้าแบบก่อนมัดเหล็กเข้าแบบ ก็เก็บคลิปมาฝาก ช่วง อาร์ บี หนึ่งสามสามหลังอบต.บ้านพร้อม ที่หน้าวางรางนะครับ ก็ อาร์ บี หนึ่งสามสามก็น่าจะเสร็จก่อนปีใหม่นะครับสองเดือนกว่าๆน่าจะเสร็จ ครับปีหน้าก็จะเริ่มวางรางรถไฟครับ มีโอกาสก็พยายามบันทึกภาพ บันทึกคลิปเอาไว้ การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เช้า มาสักเท่าไหร่เก้าโมงสี่สิบ หน้าวางรางนะครับท่านผู้ชม ครับ พี่พี่ แฟนเพจก็ รายงานมาแล้วนะครับ เด่นชัยเริ่มวางรางแล้ว เอกก็ไล่มา ลำปางไล่มาพะเยาละ ก็เป็น step step ไปนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามสามก็น่าจะเสร็จก่อนปีใหม่ เสาไม่สูงนะครับ ปีกว่านะครับที่เรา มาลุยกันหน้างาน หมดฝนแล้วนะครับก็เริ่ม เร่งงานแล้วนะครับ เริ่มเข้าที่เข้าทาง ปีหน้า จะพา เพื่อนไป ชมการวาง รางรถไฟ จะ คลิปใหม่ๆ ใน เอ็ม เจ สำหรับการวางรางรถไฟ ช่วงนี้เราก็เก็บ ภาพ โครงสร้างไปก่อน เสาเป็นเสาหม้อ นี่ครับเรา ปรับกระท่อมอยู่ปรับแบบนะครับ ก่อนจะเทหัวเสา สี่เบอร์ห้า เบอร์ห้าแล้วแหละ ครับ นี่ครับ ใช้เวลานานนะครับปรับแบบ สิบห้าสิบนาที ก็ความคืบหน้าก็ใกล้บรรลุแล้วครับ ใกล้จะเห็นผลงาน เทหัวเสาเสร็จก็ หล่อปิ้นวาง เกเดอร์วางคาน ก็วาง เทพื้นแล้วก็วาง ราง ได้ชมบรรยากาศเก็บ ภาพบรรยากาศ ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชม ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับ เรา ยังมีงานอีกเยอะนะครับวันนี้ก็ได้สักคลิปหนึ่งครับประมาณนี้แหละ ครับก่อนที่จะ พาไปชมการวางรางรถไฟ ครับก็ ขอบพระคุณนะครับ ห้าพัน Subscribe เพื่อนเข้ามากดซับให้ ก็ สนับสนุนกันไปนะครับ เพื่อให้มี รายได้เสริม ครับ ก็เป็นการสร้างรายได้ ระดับหนึ่ง รักษาสุขภาพนะครับปลายฝนต้นหนาวละนะครับ แถวพะเยาก็เริ่มมีหมอกแถวลำปางก็มีหมอกตอนเช้าละนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ โชคดีมีเงินใช้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ